สวัสดีครับ ผมนายชัยสิทธิ์จากบริษัท codemobiles นะครับ ในคลิปนี้นะครับ ผมจะสอนวิธีการใช้เจ้าตัว NodeRED นะครับ เชื่อมต่อนะครับ แล้วก็ดึงข้อมูลจากเจ้าตัวบอร์ด Arduino ผ่าน Serial Port นะครับ เบื้องต้นก่อนนะครับ ผมได้ทำการเขาเรียกว่าเขียนโปรแกรมนะครับ อัปโหลดนะครับ ลงไปในตัว Arduino board นะครับ ด้วยนะครับเจ้าตัวโค้ดชุดนี้นะครับ โดยผมทำการใช้เป็นซอฟต์แวร์ Serial นะครับกำหนด baud rate เป็น เก้าพันหกร้อย นะครับ แล้วก็มีตัวแปรเขาซึ่งผมจะทำการเหมือนกับเพิ่มค่าเขานะในลูปอยู่ตลอดเวลานะครับ เพื่อที่เขาเรียกว่าจะให้มันทำการส่งค่าเขาเนี่ยนะครับโดยเพิ่มขึ้นทีละหนึ่งทีละหนึ่งในทุกๆสองวินะครับ ซึ่งผมทำการอัปโหลดเรียบร้อยแล้ว ในกรณีนี้ผมใช้เจ้าตัว วี เอส Code Extension นะครับในการทำขึ้นไป อันนี้ก็บอร์ดนะครับ ผมใช้เป็น Arduino Nano นะ Uno นะครับ อย่างที่เราเห็นนะครับ จะเป็น Uno รุ่นนี้นะครับ แล้วก็อัปโหลดเข้าไปเรียบร้อยแล้ว ซึ่งหลังนั้นเนี่ยนะครับผมก็จะกลับมาที่เจ้าตัว NodeRED นะครับ ตรงนี้จะเป็นโค้ดที่ทำเสร็จไว้ก่อนหน้านี้แหละ อันนี้ก่อนที่คุณจะเขาเรียกว่าเรียนรู้การติดตั้งนะครับ ตัวเครื่องมือตัว Node Package เหล่านี้นะครับ เพื่อสามารถเชื่อมต่อกับ Serial ได้เนี่ย เดี๋ยวผมจะ demo ให้ดูก่อน คราวนี้ต้องจำไว้ว่าเวลาคุณจะ demo เนี่ย คุณต้องปิดการเชื่อมต่อ Serial นะครับของเจ้าตัว วี เอส Code ก่อนนะครับ เอาล่ะ ผมขออนุญาต enable เจ้าตัว flow นี้ก่อนนะครับ ในการ turn on ก่อน แล้วก็เดี๋ยวจะ deploy ให้ดูนะครับ เอาล่ะ ผมทำการ deploy แล้ว ให้สังเกตที่ฝั่งนี้นะครับทุกสองวินะครับ จะมีตัวเลขเขา ซึ่งตัวเลขเขาเนี่ยแหละก็มาจากฝั่งที่เป็นเจ้าตัว serial เอาล่ะ เมื่อเราเห็นภาพแบบนี้นะครับ ผมจะขออนุญาตที่จะเข้าลบมันทิ้งก่อนแล้วกัน เอาล่ะ ผมทำการลบเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ทำการ deploy ก่อน จากนั้นนะครับ ผมจะทำการไปที่ตรงบริเวณนี้ครับ แล้วก็ manage parade ครับ จากนั้นมาที่ install นะครับ พิมพ์คำว่า serial ครับ จะมีส่วนที่ชื่อว่า NodeRED นะครับ node serial ให้ลงเจ้าตัวนี้นะครับ เมื่อลงเสร็จปุ๊บนะครับ ให้ทำการกด Ctrl ค้างไว้แล้วเอาจิ้มครับ พิมพ์คำว่า serial ให้เราเลือกคำว่า serial in ครับ หลังนั้นทำการ ดับเบิลคลิกนะครับ เพื่อทำการเลือกพอร์ตที่ทำการเชื่อมต่อ ซึ่งในกรณีเราสามารถกดไอคอนนี้นะครับ เพื่อให้มันทำการโชว์เป็นลักษณะแว่นขยายนะครับ เพื่อง่ายคือเราสามารถเลือกค้นหาได้นะครับ เราก็เลือกค้นหา ซึ่งในกรณีเนี่ยผมรู้ว่าพอร์ตผมใช้พอร์ตนี้นะครับ เครื่อง Windows ก็ทำเหมือนกันนะครับ ผมก็เลือกพอร์ตเข้าไป เลือก baud rate ที่มันสอดคล้องกับเจ้าตัวโค้ดนะครับ ในที่นี้โค้ดคือตัวนี้นะครับ หลังนั้นก็กดอัปเดตครับ กดตั้งชื่อมันก็ได้นะครับ ก็จะตั้งชื่อเป็น Arduino นะครับ แล้วก็พอร์ตอยู่ที่มัน เก้าพันหกร้อย นะครับ จากนั้นนะครับ ผมจะทำการเอาตัว debug มาสักตัวหนึงนะครับ แล้วก็ทำการโยงเส้นนะครับ เพื่อเอาผลลัพธ์เอามาโชว์ นะครับ ในกรณีนี้นะครับ ผมจะทำการ deploy นะครับในการกดปุ่ม deploy เอาล่ะให้สังเกตตัวสัญลักษณ์นี้นะครับ ถ้ามันเป็นคำว่า connected ก็หมายถึงว่ามันเชื่อมต่อได้ ถ้าเกิดผมทำการถอดสายไปนะครับ ซึ่งในกรณีเนี่ยนะครับ จากที่เราเห็นนะครับ ผมจะทำการเตรียมถอดสายนะครับ ปึ้ง ผมถอดสายแล้วครับ แล้วก็ผมทำการ เสียบสายใหม่นะครับ เบื้องต้นก่อนตรงนี้เนี่ยมันอาจจะเขาเรียกว่าไม่ได้ทำการเชื่อมต่อ real time นะครับ แต่ว่าตอนนี้มันไม่ได้ connect นะครับ ฉะนั้นการที่คุณจะ connect ทีหนึ่งอาจจะต้องทำการ deploy ใหม่นะครับ ก็อาจจะดับเบิลคลิกตรงนี้ครับ แล้วก็ทำการกด done นะครับ แล้วก็ทำการลอง reload ใหม่สักรอบนึงนะครับ นะครับ ไปที่ตรง debug ทีครับ ผมขออนุญาตที่จะฟิลเตอร์นิดนึงก่อนนะครับ แล้วก็ อันนี้เหมือนมันจะไม่ปริ้นนะครับ อาจจะต้องทำการเชื่อมต่อพอร์ตใหม่ครับ ก็กดตรงนี้ครับ แล้วก็กด browse ทีนะครับ แล้วก็เลือกพอร์ตทีมันหลุดไปนะครับปึ๊บ ปึ๊บนะครับ เอาละก็ดูอีกทีครับว่าปริ้นได้ไหมนะครับ ทำการ deploy นะครับ ก็จะเห็นว่าเชื่อมต่อได้ละนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวในคลิปหน้าเนี่ยเราจะลองเอาข้อมูลที่มัน ยิงขึ้นมาเนี่ยจาก Serial Port เนี่ยลองไปโชว์ในแดชบอร์ดดูง่ายๆนะครับว่าทำได้หรือเปล่า โอเคครับ สวัสดีครับ